วันนี้ผมก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกทุกอย่างเลยเพลงแรก แฟนมีตแรก ทุกอย่างผมแบบใหม่มากเลยรู้สึกว่า ตื่นเต้น แต่ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำได้เต็มที่อยู่ครับผม
เราใช้เวลาเตรียมตัวนานขนาดไหนครับสำหรับงานวันนี้
เอาจริงๆแค่สองวันเองครับที่ซ้อมซ้อมรวมกับพี่ๆนักดนตรีอะไรเงี้ยสองวัน ครับผม
อ่ะย้อนกลับไป
ตั้งแต่
ยอร์ช เอนเตอร์เทนเมนต์มาจากอะไรครับผมเริ่มมาจากอะไรที่เราตัดสินใจ
มันคือบริษัทของผมเองที่แบบว่าตั้งขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนจริงๆผมก็เข้าไปคุยหลายบริษัทครับตั้งแต่ผมกลับมาก็รู้สึกว่า อืม เปิดบริษัทเองดีกว่า ครับผม
นั่น นั่นแหละคือสาเหตุที่จะถามว่าทำไมถึงยอดถึงตัดสินใจว่าเออเราจะต้องเปิดบริษัทเองยอร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์เอง
เพราะเหมือนมันสามารถทำอะไรได้หลากหลายครับไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะว่าพอสมมุติเราเข้าไปค่ายนี้ค่ายเขาก็จะจับให้เราเป็น character นี้หรือว่าแบบ ให้ทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เออเราเราอยากเป็นคนที่ออกแบบหรือเราเป็นคนแบบไอเดียทุกอย่างเองมากกว่าก็เลยแบบว่ามาเปิดบริษัทเองแล้วเวลาเราแบบ ทำเพลงหรือว่าอยากได้ เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็เราแบบสามารถ บอกเขาได้เลยอะไรเงี้ย
อือฮึ
กว่าจะมาเป็นกว่าจะมาเป็นยอร์ชยากขนาดไหนยากง่ายขนาดไหนกว่าจะมาตั้งค่าย
การ
ยากแบบมากๆเพราะว่าผมเป็นคนที่ ร้องเพลงไม่ได้เลยคือแบบศูนย์มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า เออเราได้แบบ กว่ากว่าแบบเราจะเริ่มเริ่มแบบเอ้ยมั่นใจในการร้องมากขึ้นก็แบบว่านานพอสมควรเลยครับหลายปีเหมือนกัน
จากการไปต่างประเทศมาเราได้ประสบการณ์อะไรตรงนั้นมาใช้ณจุดนี้บ้างยอด
จริงได้ได้ทุกอย่างเลยครับได้ทั้งแบบ พอเราไปอยู่ตรงนู้นเราแบบว่า เหมือนเราอยู่ต่อหน้าคนแบบเยอะๆแบบเนี้ยบ่อยครับหมายถึงว่าทุกเดือนทุกเดือนเราก็จะมีการแบบ ประเมินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วทีนี้ พอเราได้ขึ้นมาบนเวทีจริงๆเรารู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้น ครับผม
จากการฝึกฝนที่นู่นเราได้อะไรกลับมาบ้าง
มันได้ทั้ง ทั้งความคิดครับแล้วก็แบบว่า เออเราได้ไปเห็นแบบ ที่นั่นเขาเขามีการทำงานกันยังไงหรือว่าเขามีการแบบ ไอเดียต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบดูแปลกใหม่ดีแล้วพอเราได้กลับมาแล้วก็แบบเออเราก็ได้ในส่วนนั้นมาครับผม
ความภูมิใจในการเดบิวต์เป็นศิลปินเพลงแรกของเรามาแล้วซิงเกิลแรกเป็นไงบ้าง
ก็ รู้สึก โอเคนะผมรู้สึกโอเคแล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่า เออผมตั้งใจอยากจะทำจริงๆแล้วก็พอได้พี่ทอยมาช่วยเนี่ยเรามันมันเลยออกมาแบบ perfect เลยแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมโอเคกับเพลงแรกของผม
การทำงานกับเขาเป็นยังไงบ้างคะกับโปรดิวเซอร์ทอย
สนุกดีครับ <laughs> สนุกมากแต่ว่าเราก็ พอเราอัดเสร็จลงมากินข้าวนึกนึกอะไรขึ้นได้ก็ขึ้นไปอัดใหม่อะไรแบบนี้ชิวๆมากเลยรู้สึกว่า วันที่ไปบ้านพี่ทอยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกสนุกดีเป็นกันเองมากเหมือนแบบเราไม่ได้มาอัดเหมือนเอาอัดเล่นๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ออกมาดีมากๆครับผม
เราขายไอเดียเขาอะไรเข้าไปฮะว่าเราต้องการเพลงแนวไหนประเภทไหนยังไงถึงจะออกมาเป็นเพลงนี้
อืม ผมบอกว่าผมอยากได้ดนตรีประมาณนี้แนวแบบแนวนี้
อืม
พวกแบบความเร็วประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมีความแบบฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี หน่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พวก ผมแบบมันมีเหมือนวันหนึ่งที่มันคิดคิดถึงเรื่องแบบเรื่องความทรงจำที่ดีอะไรเมื่อก่อนมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอยาก ถ่ายทอดเป็นเพลงให้คนได้ฟังก็เลยไปบอกพี่ทอยตามความรู้สึกตอนนั้นว่าแบบ เออเรารู้สึกยังไงเราอยากทำเพลงแบบไหนอะไรเงี้ย
เราอยากจะสื่อสารอะไรกับคนฟังฮะในเพลงนี้
จริงๆมันก็ อยากสื่อสารให้เอ่อ เอ่อเหมือน ความทรงจำดีๆความทรงจำหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยเราเรา เราอยากอยากย้อนกลับไปแต่ว่ามันแบบ มันย้อนไปไม่ได้แต่ว่าเราสามารถนึกถึงมันหรือนึกถึงเรื่องราวดีๆเก่าๆอะไรได้เราสามารถฟังเป็นแบบ เป็นเหมือนเป็นคนรักก็ได้หรือว่าเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ได้ครับ ครับผม
ใช้เวลาคุยกับทอยนานไหมฮะกว่าจะกว่าจะสำเร็จออกมา
จริงๆหนึ่งชั่วโมงเองครับหมายถึงว่า หนึ่งชั่วโมงปุ๊บพี่ทอยก็โอเคเขาก็กลับมาห่างหายกันไปแต่ช่วงนั้นพี่ทอยเหมือนไปต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็กลับมาพร้อมกับแบบ เอ่อเนื้อเพลง
อ่าฮะ
ฮุกก่อนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า โอ้มันแบบเขาสามารถตีโจทย์ได้เร็วมากแล้วก็แบบทำออกมาได้แบบโอเคเลย
เมื่อกี้มาเมื่อกี้ ยอดพูดไปถึงว่ามันมีหลายเวอร์ชันมากเพลงนี้กว่าจะสรุปมาเป็นเวอร์ชันนี้เป็นไงฮะแต่ละเวอร์ชันที่ที่ออกมาแล้วมันเป็นเป็นเวอร์ชันนี้ฮะ
ใช่ครับ ครับ คือ มันก็มันดีทุกชัวทุกทุกเวอร์ชันเลยครับแต่ว่าเหมือนเราแค่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนท่อนฮุกเราเหมือนพี่ทอยอยากได้ท่อนฮุกที่มันแบบติดหูมากกว่านี้หรือว่าแบบมีอะไรที่มันแบบน่าจดจำอะไรก็เลยแบบแก้ไปแก้มาจนแบบได้มาเป็นอันนี้เป็นเอ่อสุดท้ายครับผม
อย่างภาพจำของยอดเองอะครับคนอาจจะมองว่าเป็นแบบแนวเต้นเลยทำไมซิงเกิลแรกต้องออกมาเป็นแบบแนวช้าอะคะ
อืมผมรู้สึกว่า เหนื่อย <laughs> เต้นแล้วเหนื่อยก็เลยแบบว่า เหมือนเวลาไปออกงานอะไรก็ก็เต้นบ่อยอะไรครับก็เลยแบบว่าเอ้ยเราพักบ้างร้องเพลงบ้าง ครับผม
แต่ในตัว เอ็ม วี ที่ออกมา skill การเต้นของเราก็ออกมานี่ก็แฟนคลับกรี๊ดเลยนะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ใครใครดีไซน์คะเรื่อง
การการดีไซน์เป็น
เอ็มวี
choreograph
หมายถึง
มาถึงท่าเต้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในใน
เอ็มวีค่ะ
ถ้า
เอ็มวี
ทุกอย่าง
ถ้าเป็น เอ็ม วี นี่เอ่อ มี เป็นพี่พี่เอิงครับผมที่แบบว่าเขาคอยกำกับให้แบบหลายๆหลายศิลปินแล้วอะไรแล้วก็ส่วนท่าเต้นคุณพี่พี่เอิงเขาก็บอกว่า เอาแต่เราแต่เราเลยเขาก็เปิดมา
อือฮึ
<laughs> เต้นอะไรก็เต้นไปเลยแล้วเขาก็แบบถ่ายถ่ายเอา
ค่ะ
อย่างพอหลายคนคาดหวังว่าอยากเห็นเราเต้นเราซิงเกิลต่อไปเราจะเต้นมั้ย หรือเราจะเหนื่อยอยู่
จริงๆ
อยากเต้นมั้ย
จริงๆก็ก็ เต้นได้แต่ว่าช่วงนี้เหมือนผมอยากชอบแบบว่าแนวฮิปฮอปอาร์
ชิว
แอนด์ บี แบบฟังชิลๆอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาไปเต้นเต้นยังไงดี
อาร์ แอนด์บีอ่าฮะ อ่า
ใช่ครับ
อ่า ลุ้นไหมฮะกำหนดปล่อยทุ่มหนึ่งแล้ววันนี้
ไปนะครับ
ลุ้นไหมฮะวันกำหนดปล่อยทุ่มหนึ่งแล้ววันนี้
ลุ้นครับเมื่อกี้เปิดเปิดมาก็ลุ้นเหมือนกัน
อ่าฮะ
ว่าดูคนเดียวกับดูพร้อมทุกคนแบบอารมณ์ต่างกันมาก
เห็นเสียงกรี๊ดกระแสตอบรับจากแฟนคลับที่มาให้กำลังใจวันนี้อุ่นใจขึ้นไหมฮะยอด
ครับผมก็รู้สึก เอ่อ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ผมก็คงรู้สึกกดดันตื่นเต้นเลยแต่พอแบบ เหมือนพอเรามาได้เล่นเกมกันหรืออะไรต่างๆนะเรารู้สึกว่า เหมือนเป็นเป็นแบบเหมือนเราเป็นเพื่อนหรือเป็นครอบครัวมาดูเรามากกว่ารู้สึกว่าเราก็แค่แบบโชว์ให้เพื่อนให้ครอบครัวให้พี่น้องดู อืม
อย่างตอนนี้ ตัวยอดเองมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานในเมืองไทยเป็นหลักใช่ไหมคะในอนาคตก็คืออาจจะไปเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมัน ก็ อืมยังไม่แน่นอนอนาคตก็พยายามคิดคิดหลายๆหลายๆด้านอยู่ครับว่าว่าเราจะอะไรยังไงดี
แต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือในประเทศไทยกับแฟน
ใช่ครับ
อย่างอย่างงานที่ไทยเองนอกจากงานเพลงแล้วมีมีงานอย่างอื่นที่ plan ไว้ด้วยไหมคะ
จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้ plan งานอื่นขนาดนั้นครับเพราะว่าเรื่องละครอะไรเรารู้สึกว่า เราทำมาตั้งแต่เด็กเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองทำอย่างอื่นบ้างละครเราก็แบบ ไว้อาจจะอาจจะมีบ้างแต่ว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะโฟกัสเรื่องกับเพลงซะส่วนใหญ่
จริงๆหลังจากกลับมามีติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะเรื่องเรื่องงานแสดง
จริงๆก็มีติดต่อมาบ้างแต่ว่า ทางผู้จัดการก็บอกไปเลยว่าเออช่วงนี้ยังแบบ ยังยังยังขอทำเกี่ยวกับเพลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนี้อยากให้ภาพโฟกัสไปที่เรื่องของการเป็นนักร้องก่อน
อืม ก็ ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าเราแค่อยากทำเพลงที่แบบ เราเราชอบหรือว่าเราอยากสื่อสารอะไรออกมาเฉยๆอะไร
อย่างอ่ะก็อย่างผลงานเพลงที่มีซิงเกิลแรกออกมาแล้ว
ครับ
วางแผนต่อไปอย่างนั้นจะออกเป็นซิงเกิลที่สองที่สามหรือออก อี พี อัลบั้มไหมฮะ
โอ้จริงยังไม่ได้คิดเลยครับผมจริงไม่ได้คิดเลยเพราะว่าเหมือนแล้วแล้วแต่อารมณ์ด้วยพอแบบเรานอนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเราอยากเราอยากพูดเรื่องนี้ให้กับคนคนที่ได้ฟังอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบเอ้ยอยากทำขึ้นมาจากนี้เราก็ก็ฟังเพลงนี้วนไปก่อนปั่นหูไปก่อน
แต่แต่การเปิดค่ายยอร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์มันจะต้องมีเสิร์ฟเสิร์ฟผลงานออกมาให้ให้แฟนๆได้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะยอร์ชยอร์ชแทนเรื่องนี้ว่ายังไงฮะ
แต่จริงๆก็พยายามที่จะออกมาเรื่อยๆครับแต่ว่าคงจะเว้นเว้นช่วงสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ได้แบบติดๆกันขนาดนั้นแต่ก็ ถามว่าไอเดียมันออกมาตลอดมันก็ออกมาตลอดแต่ว่าเราก็ยังแบบอยากให้เว้นเว้นไว้ก่อนนิดนึง
อ่ะพูดพูดถึงภาพเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่นุ่นวรนุชมามาเซอร์ไพรส์ด้วย
อ่าพี่นุ่นมาเซอร์ไพรส์
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ตกใจครับทีนี้ตกใจ <laughs> ทั้งพี่บูพี่นุ่นน้องอาอายมิวอะไรเงี้ยเราเราแบบ
อืม
เราไม่รู้มาก่อน <laughs> เราไม่รู้เลยในในสคริปต์เราก็แบบมีแค่แบบพูดคุยแค่นี้เอามีโชว์จบ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขามาจู่พอมาปุ๊บเราก็ ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่า ไม่ได้เจอกันมาหลายปีพอสมควรนะครับผมแล้วพอเจอก็ทำตัวไม่ถูกแต่ว่าดีใจครับดีใจที่มาเป็นแบบมันก็เป็นงานสำคัญอย่างหนึ่งของผมในวันนี้อะไรเงี้ยก็แล้วพอมีทุกคนมาร่วมยินดีก็ดีใจครับผม
อย่างพี่นุ่นเองไม่ได้เจอนานแค่ไหนแล้ว
โอ้ย ตอนนั้นเจอล่าสุดน่าจะงานเปิดตัวอะไรสักผลิตภัณฑ์ของพี่นุ่นสักอย่างหนึ่งครับ
อ่า
เมื่อแบบห้าหกปีที่แล้วหกปีที่แล้วใช่
ห้าหกปี อ่าหลายคนชม
แต่ระหว่างนั้นก็ได้มีการพูดคุยอะไรกันอยู่บ้าง
ใช่ใช่ก็มีมีแบบว่า
เหมือนพี่นุ่นก็เป็นอีกหนึ่งที่แบบว่าโอ้ cheer up เรามาตลอด
ใช่ครับผม
ซาบซึ้งน้ำใจคุณแม่ไหมคะ
เออความรู้สึก
โอ้โหซาบซึ้งมากครับคุณแม่เลี้ยงแต่
เออความรู้สึกความเป็นแม่ลูกกลับมามีฮะร้อน relate ไหมฮะไปถึงลำยอง
<laughs> มาแล้วกลิ่นละยาดองลอยมา
ย้อนคิดถึงอยากกลับไปเล่นละครนู่นนี่ไหมครับ มีแผนอะไรบ้างไหมฮะ
จริงๆก็อืมยังเว้นไว้ก่อนรู้สึกว่าตอนนี้ยังสนุกกับการแบบว่าเราทำเพลงอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าอยากทำอันนี้ไปก่อนเพราะว่าละครก็เล่นมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เลยว่าพักๆก่อนเพราะว่ามันจะค่อนข้างเครียดนิดนึง
ยอรู้สึกไงบ้างกับคนที่คำพูดที่คนบอกว่าลูกแม่ลำยองเก่งทุกคนเลย
เออดูอย่างนี้
อ๋อ ก็ดีใจดีใจแล้วก็ดีใจแทนน้องแม็กน้องเมลิกด้วยครับผมตอนนี้ก็ทุกคนก็แยกย้ายกันไปแบบว่าทำตามฝันเลยทำเนี่ย
อ่า
อืมถ้าย้อนกลับไปตอนนู้นจนถึงตอนนี้อะค่ะยอคิดว่าตัวเองมามามาไกลขนาดไหนมามาเกินฝันที่เราคิดไปไหม
เกินไปแบบเกินไปเยอะครับผมเพราะว่าเหมือนตอนเด็กเราก็แค่ทำตามที่ที่พ่อแม่บอกหรือว่าเรามีเราเราเราต้องเรียนเราก็เรียนเราเราต้องเล่นละครเราก็เล่นละครแต่พอแบบเราก็ไม่คิดว่าเราผมจะมีเพลงเพราะว่าผมไม่ชอบการร้องเพลงเลยตั้งแต่เด็กมีปมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่ากว่าที่จะแบบกล้าร้องมันก็ยากครับผม
เรารู้สึกไงบ้างว่าที่คนไทยเขา support เรามาโดยตลอดและให้กำลังใจมาตลอดทางที่ระหว่างเราไปอะไรเงี้ยเราดีใจแค่ไหนกับสิ่งที่เขาให้กำลังใจเรามา
เออใช่
ก็ดีใจมากๆดีใจตั้งแต่วันแรกที่เขาเชียร์เราอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบอืมก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support มาตลอดไม่ว่าตั้งแต่ไม่ว่าจะวันที่อยู่นู่นหรือว่าอยู่ที่ไทยหรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอย support
คิดว่าเราทำฝันของเราสำเร็จยัง
ก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วส่วนหนึ่งแต่มันก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมยังอยากทำอยู่
แล้วสูงสุดคืออะไรฝัน
สูงสุดอืมยังบอกไม่ได้ครับยังบอกไม่ได้
แล้ววัน แล้ววันนี้เป็นวันเกิดของยอดด้วยยี่สิบเอ็ดปี อันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นชิ้นใหญ่ไหม
ชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยครับตั้งแต่เกิดมายี่สิบเอ็ดปีก็ไม่คิดว่าผมจะต้องมาโชว์หรือมาจัดแฟนมีตอะไรในวันในงานวันเกิดตัวเองหรือว่ามีเพลงวันแรกในวันเกิดตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นเป็นปีหนึ่งที่น่าจดจำครับผม
เป็นโชคสองเด้ง
ครับผม
วันวันเกิดปีนี้ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างยอ
ครับ
วันวันเกิดปีนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไงมีเป็นแฟนกลับมาร่วมวันวันเกิดเป็นไง
วันนี้วันนี้ตื่นเต้นมากมากกว่าทุกปีเลยเพราะว่าทุกปีผมก็จัดแค่เล็กๆครับจัดแบบว่าไปที่สถานสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากับแฟนคลับนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้แบบถึงขั้นมาห้างอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับผม
แสดงว่านี่คือเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีวันเกิดมาเลย
ตั้งแต่เคยมีวันเกิดมา
ใช่ครับผม
มีของขวัญวันเกิดอะไรให้ตัวเองให้ยอดสำหรับปีนี้
อืม สำหรับตัวผมก็ไม่ได้อยากได้หรอกแค่แบบว่าเรา มีความสุขกับการใช้ชีวิตทั่วไปหรือว่า สนุกกับสิ่งที่ทำครับผม
ยอดจ๋า
มีแล้วมีแล้ว
อ่ะยอดจ๋าตอนนี้รู้สึกว่าเราเป็นหนุ่มฮอตไหมตั้งแต่กลับมา
โอ้ยไม่ขนาด <laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับผม
ตั้งแต่กลับมานี่มีพรีเซนเตอร์จองตัวไปกี่ตัวแล้ว
ก็ มีอยู่บ้างสองสามตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราถือว่าเราฮอตไหม
ร้อนครับตอนนี้เสื้อ
เอาถอดกันลูก
จริงๆมันมันเป็นความตกใจไหมอะ มันเป็นความตกใจไหมกับการที่แบบว่ากลับมาไทยแล้วมันกลายเป็นบูมแล้วคนแบบว่าแห่มาชื่นชมเราแล้วก็แบบติดตามผลงานเราเยอะมาก
ก็ตกใจครับก็ไม่คิดว่าคนที่จะแบบให้ความสนใจเรา เยอะกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า อืม ดีใจที่ที่ยังมีคนแบบติดตามเราอยู่เพิ่มขึ้นครับ
อืมมันกลายเป็นความกดดันในการทำงานในฐานะศิลปินไหมคะ
ก็ไม่ได้มีความกดดันอะไรครับเพราะว่า เหมือนเราก็สนุกกับสิ่งที่ที่ที่ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แค่แบบว่า อยาก ทำเพลงออกมาให้ให้ให้เพื่อนๆฟังแค่นั้นครับผม
อืม
ฝากซิงเกิลหน่อยไหม
นะครับ
ครับผม ก็ฝากเพลง Seven ด้วยนะครับ เป็นเพลงแรกของผมแล้วก็ เอ่อสามารถไปฟังได้ที่ YouTube ยอร์ช Entertainment นะครับผม ช่วยกันดูเยอะครับ ครับ